สวัสดีครับ
สวัสดีครับบอลมา
เคนะครับ วันนี้นะ จะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร คลิปเสียงนะกรุ๊ปซีนะครับ ทุกวันจันทร์นะ
แต่วันนี้มาเอิญมันติดธุระติดรายการก็เลยเลื่อนมาเป็นวันนี้เนาะ
ธุระอะไรวะ
บอกให้เลยมีธุระหลายเรื่อง ไหนจะมีทั้งเรื่องหน้าตู้ปลาน้องเนยไหนจะมีเรื่องคอนเสิร์ตโรงพยาบาล
มึงไปมาตอนไหนวะ
กูเรียบร้อยแล้ว กูสามารถวาร์ปได้ ถ้ามีน้องเนยอยู่
มึงไปมาตอนไหนวะ
เดี๋ยวดูรูปแล้วกัน เนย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  มีวันอังคารใช่ไหมตู้ปลาน้องเนย
อ๋อมึงไปมาตอนเย็นเหรอ่ะ
อ่าไปก็มีส่งของขวัญนิดหน่อย คือ
มึงออกมึงบอกว่าออกไปทำงานส่งของ
ก็ออฟไปทำงานไง ก็กูแวะไปส่งของก่อน แต่ไม่ได้ดูตู้ปลาแวะไปส่งของขวัญให้เขาก่อน
อ่า โอเคเออ
กลับเคยส่งเสร็จปุ๊บ แล้วก็กลับไปหาลูกค้าทำงานจนเสร็จปุ๊บเราก็ดูตู้ปลาไปเรื่อยๆ
อ๋อ
อ่าแล้วใกล้จะเลิกแล้วก็ให้กลับมาไปส่งน้องน้องเขาก็หันมามอง หันมามองกบน้อยของเรา
แล้วอีกวันหนึ่ง
วันพุธนะครับ วันพุธเนี่ย
มีงานแถวบางนาพอดี
อ่าเขาก็ไปทำเขาก็เก็บเงินเก็บเงินแถวบางนานะ
ออกแต่หกโมง กูเชื่อมึงจริงไอ้เหี้ย
ไปเก็บเงินแถวบางนาแถววัดด่านเลยแถวเนี้ยเราก็เลยลงไปโรงพยาบาลศิครินทร์
ไม่เคยขยันขนาดนี้นะ กูบอกนะพี่โมกูนะ
เชี่ยกูขยันขยันบริษัทจะเติบโตได้ไง เอ้าแล้วก็ไปโรงพยาบาลศิครินทร์นะครับก็มีกิจกรรมของเอ่อคอนเสิร์ตนะครับของโรงพยาบาลเขาเรื่องของทำบุญมูลนิธิแหละ
อ่า อืม
อะไรก็เป็นส่วนสำคัญของโรงพยาบาลนะแต่ส่วนสำคัญของเราคือมี BNK
อืม โอเค
ก็ไปดูคอนเสิร์ตมาก็
ก็พอเข้าใจหรอก
ก็มีรูปมาโป๊ะ ออเดเกเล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 อ่ะไทยอ่ะไทยบ้า
เขารู้สึกตรงนี้เป็นงานตรงนี้เป็นงานการกุศลบริจาคด้วยนะ
งานการกุศลด้วยใช่ ก็บริจาคไปก็ได้เสื้อมาตัวหนึ่งเนาะ
happy happy
happy ก็ใส่ชุดกบไปดูคอนเสิร์ต
โอเค
นะครับ ก็เลยเบี้ยวงานของอะไรนะ
ก็มันก็เลยไม่มีเวลามาอัดคลิปกับพี่บอลไง
ก็ไม่ได้หาอัด ช่วงไปงานโรงพยาบาล มีน้องๆเขาอยากออกรายการ
อ่ะ
เอารูปไป
ปัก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 
ออกแต่วันนี้ก็มีอ่าจดหมายมาอันหนึ่ง
ครับ
นะครับ ก็เป็น
จากคุณเลย
จากคุณผู้ส่งอะไรนะครับ บอลอ่านสิ
อ่ะชิบหายแล้วไง พันอ่านสิ
เอาอีกแล้วงานเข้ากูตลอดนะ
นี่บอลมึงเป็นคนไทยหรือพม่า
ลูกครึ่ง
อ้าวจะให้ก็มันก็ภาษาไทยหมดอ๋อเพจ
เออ
แล้วมัน
PC อ่าเพจนะครับ PCRM BNK Family แค่นี้มึงอ่านไม่ออกเหรอ
เออ
ไม่ใช่อ่านอ่านชื่อเขา
เอาชื่อเขาก็เขียนภาษาไทยเปล่า
สัตยาสัต
สรัญญาพร
สรันโอเค
เจริญด้วยสิริ
อ่า โอเค
พี่บอลมึงนี่
บอลกูเนี่ยหน้าที่การอ่านอ่ะ กูยกให้มึงตลอดเลย
โอ้ยเฮียมึงเนี่ยโบยกูตลอดเลยไอ้สัตว์
ทำไมมึงทำตัวอย่างนี้ อ่ะไม่เป็นไรวันนี้ก็ก็ขอบคุณนะครับที่ส่งมา เดี๋ยวเราจะให้ดูข้างใน เขาบอกว่าข้างในมีอะไรบ้าง
พอดี พี่บอลลูกครึ่งนะ แต่ว่า
อ่ะมีโบฉีกเลย
ไทยก็ไม่ค่อยได้ฝรั่งก็ไม่ค่อยดี
นะครับเขาบอกว่า
อ่ามา
ฝากอะไรนะครับ บอลอ่านหน่อยสิ
เอาอีกแล้ว ฝากเพจด้วยนะครับ อะไรเนี่ย PCRM BNK Family ด้วยนะครับ
อ่าเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้ อ่าฝากแล้ว อ่าจบ
โอเค
อ่าแต่ข้างในมีอะไรไม่เป็นไร
มาเขาส่งอะไรมา
airtime ขอ airtime ก็ให้
เป็นเพจเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะนะครับ
มันก็เขียนอยู่แล้ว BNK
เอ้ย
มึงคิดว่าจะเขาเขียนอะไรอ่ะ
ก็ส่งของมาให้เรามันคงไม่เป็นอย่างอื่นนะนะนี่นะครับ
เออ
ฝากในไอจีด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวลงลิงก์ให้นะ
อ่าเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้
โอเค
เดี๋ยวทิ้งลิงก์ IG ไว้ให้นะครับ อ่าไปจบโอ๊ยอะไรเนี่ยเอาบอลเขาให้อะไรมาอุ้ยน้องเนยน้องเนยน่ารักโอ้ยพี่โอดอ่านี่เขาให้น้องเนยมา น่ารักขอบคุณมากนะครับแล้วมีอีกชิ้นหนึ่ง
โหได้มาแล้วนะขาดอีกนิดเดียวนะ ใกล้ครบแล้ว
โอ้โห นี่เขาเอาใจพี่โบมากเลยเนี่ยปิ้งอ่า ฝากรูปน้องแนททาลีมาให้
โอ้โหอัดแบบเหมือนกับรูปเก่าเลยอ่ะ
เอาหน้าพี่บอลออกใส่น้องแนทเข้าไป
อ่าสวัสดีค่ะ
ค่ะ น้องแนทสวัสดีค่ะ บาทจริงไหม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาวันนี้บอลเราต้องทำภารกิจ
มาเปิดคลิปเสียงมา
คิดเสียงอีกแล้ววันนี้
วันนี้กรุ๊ป C นะครับของวันที่ 11 มีนาคมนะครับ
อ่ามีใครบ้างครับวันนี้
มีแก้ว ไข่มุก กร มิวสิก นิ้ง ออน เค้ก ฟอนต์ ไมล่า มายู นิกกี้ แพนด้า วิว
โอเค วันนี้มีประมาณนี้เนาะแต่ก็ใครจะเป็น MVP ในงานนี้
ให้เล็งไหม
อาบอลลองเก่งก่อน
แก้ว
ครูครูแก้วอ่ะเฮียแม่ง MVP เลย วันนี้แม่งแรง
เรียกได้ว่าแชมป์หลายสมัย แล้วก็โหมาด้วยน้องออน
น้องออนนี่ก็น่ากลัวแต่น้องออนไม่รู้เขาจะเสียเสียงแข็งเปล่า
อันตราย
ถ้าเสียงไม่ ถ้าเสียงแข็งก็อาจจะไม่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 จัดจ้านเท่าไหร่วันนี้
มิวสิกนี่อาจจะแบบตีตื้นมา มีเค้กด้วย
เค้ก
อันตรายมาก
แต่ผมว่าอันตรายสุดครูแก้ว
อืมแพนด้าอีกต่างหาก
อันตราย ดานี่
น่ากลัว
เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน
ลืมแล้วเรามีเกมแล้วเรากดสามครั้งนะ
อ่ากด get more Type C
เออ
อ่าเดี๋ยวเปิดเสียงหน่อย อ่า
โอเค โอเค ประมาณนี้
ซื้อมาหกร้อยห้าสิบนะครับ
อ่าอ่าโอเค อ่าไหนมา
อันนี้วันนี้ไทซี
อืม
อ่ะกดเลย
หากอเจ้าไม่ว่าอะไร พรุ่งนี้จะไปวัดทำบุญด้วยกันจะได้กลับมาเจอกันอีก ดีไหมคะ
อื
โอ้อเจ้าเลยนะเว้ยน้องนิ้ง
ม น้องหนิงเนี่ยการลากเสียงว่าดีไหมคะนี่มันอันตรายจริงๆเลยนะ
น้องนิ้งนี่ออ น้องนิ้งยังยังยังแบบยังไม่ตื่นเต้นนะครับ วันนี้
สาวๆใครมองอยู่นะคำว่าลากเสียงค้ายาวๆเนี่ย
ทำร้ายจิตใจ
ผู้ชายขนลุก
เออพี่คะ ตอนนี้หนูฝึกเล่นกล้องอยู่อะค่ะอืมถ้าพี่ไม่ว่าอะไรพี่ช่วยมาเป็นแบบให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
โอ้ เฮ้ย กูเป็นตากล้องไว้วันนี้อีตาเฮ้ยตากล้องหยุดหยุดตากล้องมึงอย่าปิดรายการ
ใจเย็น
กูรู้มึงจะไปไหน
ใจเย็น ฟังอีกรอบ
เออพี่คะ ตอนนี้หนูฝึกเล่นกล้องอยู่อะค่ะอืมถ้าพี่ไม่ว่าอะไรพี่ช่วยมาเป็นแบบให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
อีตากล้องหยุด
อืมตัวนี้
มึงจะเพิ่งปิด
มันมีรักกันรักกันด้วยเหรอ
เฮ้ยมีด้วยเหรอ
เออ มึงอย่าเสียงดัง
พี่คะ ตอนนี้หนูฝึกเล่นกล้องอยู่อะค่ะอืมถ้าพี่ไม่ว่าอะไรพี่ช่วยมาเป็นแบบให้หนูหน่อยได้ไหมคะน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 ะ
โอ้ย
มึงเนี่ยเยี่ยไม่ฟังให้มันจบก่อนนะ
โอ้ยเดี๋ยวเพิ่งเรามีข้างหลังอยู่ เดี๋ยวบีดเยอะโอ้ยโอ้ยนี่ตากล้องกูแม่งจะเก็บกล้องแล้วเมื่อกี้ห่าบอล
เขาเพื่อนกันอาไปต่อกด
มึงรู้เปล่าว่าเมื่อกี้ตากล้องกูแม่งจะเก็บกล้องหนีอะไรเฮียเขาจะไปถ่ายแล้วเนี่ย มึงแม่ง
มึงกดต่อ
โอ้โหแม่งมึงห้ามบ้าง
อ้าวกดไม่ขึ้นอีก
จะสอบอยู่แล้วนะ อย่าเพิ่งหลับสิอ่านหนังสือก่อน
โอ
โอ้ยไม่ล่ะ
้ยไม่ล่ะ
จะสอบอยู่แล้วนะ อย่าเพิ่งหลับสิอ่านหนังสือก่อน
ดีจริงๆเลยอะ
อื้อหือ
จะสอบอยู่แล้วนะขึ้นเสียงแล้วน่ารัก กด
นี่ดีแล้ว ไปเล่นกีฬากันเถอะเพื่อนๆเรารออยู่ ไปกันเลย
อืมชวนเล่นกีฬา
นี่ เป็นกีฬา
กดต่อ
ได้ข่าวว่าไปเตะฟุตบอลเหรอ อยากไปดูจังเลย ท่าทางจะทำคะแนนได้เยอะแน่ ๆ เลย ตื่นเต้น ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้สำหรับนักบอลนี่ก็จะตื่นเต้นเลยล่ะถ้านักบอลนะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น เราไม่ค่อยได้เตะบอลนะ
เออแก่แล้วบอล
อ่าไปกด
ทำงานเหนื่อยไหม รู้นะว่าเหนื่อย สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้นะ รักนะจุ๊บ
รักนะจุ๊บ
โอ้โห staff กูไปแล้วออกกล้องเลยไหมไอ้เฮีย
เดี๋ยวมามาฟังอีกทีนึง
มาไปคือมาใกล้ๆแล้ววุ้ยบีดหน่อยบีดหน่อย
ข้างหูก่อนข้างหูก่อน
อ่ะอ่ะข้างหูหน่อย อ่ะ
ทำงานเหนื่อยไหม รู้นะว่าเหนื่อย สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้นะ รักนะจุ๊บ
จี้รักนะจุ๊บ
รักนะจุ๊บโอ้โห staff กูนี่ไม่เป็นการเป็นงานแล้วตั้งแต่ตากล้อง เดี๋ยววันนี้วันนี้มีใครบ้าง วันนี้มีเปี่ยมป่ะ
ไม่มีไม่มี
อ่าวันนี้ไม่มีเปี่ยมโอเค staff กูคนหนึ่งยังรอดอยู่
อันตรายจริงๆเลยรักนะจุ๊บเนี่ย
เออ
การบ้านทำหรือยัง เล่นเกมเพลินอีกแล้วล่ะเซ มาทำการบ้านก่อน เดี๋ยวน้องช่วย ช่วยเล่นเกมอะนะ
นิกกี้นิกกี้ฝรั่งฝรั่งสาวลูกครึ่งนะ
อืมนิกกี้นิกกี้ อืมโอเคโอเคอยู่นี่แบบเรายังต้านทานได้อยู่ไงแต่ละคน บอลยังต้านทานอยู่ไหม
ถ้าทุกคนชอบฟังเพลง ลองมาฟังหัวใจวิวก็ได้นะ
โอ้ย บอลยังยังไม่ยังไม่ยังไม่สะเทือนใช่ไหม
อยาก
ยังนะเลย
แค่ปาดเหงื่อเฉยๆเอาต่อเลย
อ่าต่อครับ
วันนี้เรียนหนักมากเลยใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรนะ เราจะพยายามไปด้วยกันนะ เย้
เย่
นี่คุณไข่เราเป็นกำลังใจให้คุณไข่นะครับ
ต้องไปจับมือคุณไข่แล้วเนี่ย
บอลอีกแล้วบอลนายจะจับมือเยอะแยะทำไม
เราต้องไปจับมือคุณไข่เป็นกำลังใจให้น้องเขา การไปเป็นกำลังใจให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดี
มึงเป็นข้ออ้างเสมอเลยไอ้เหี้ย นี่คือข้ออ้างของการที่มึงจะไปจับมือคนอื่นอีบ้า
ไอ้เหี้ยพันมึงจะถอนหายใจแบบนี้ไม่ได้มัน
มันไม่ใช่คำพูดที่ควรจะออกมาจากปากคนอย่างมึง
เสียงถอนหายใจแม่งดังเหลือเกิน
พี่บอลแม่งไม่ใช่อ่ะไอ้เหี้ยหาเรื่อง พี่บอลแม่งจะจับบ้านสิบเอ็ดคนไอ้เหี้ย
วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส เหมาะกับการไปถ่ายรูปเล่นกันมาก ๆ เลยเนาะ
โอ้พ่อบ้านตาย
เขาพานหยิบกล้องวิ่งออกไปแล้วเมื่อกี้
<laughs> เดี๋ยวอันนี้เราส่งให้พ่อบ้านมึงหมดเร็วจังเลยบอล
เธอเธอ เดินทางระวังด้วยนะคะ อย่าเดินเหม่อล่ะ รู้ใช่ไหมว่าแก้วเป็นห่วง
อันตรายจริงๆ กูบอกแล้ว MVP เนี่ยอันตรายจริงเลย
เรามีข้างหลังอยู่อย่าหวีดเยอะ
พีเนี่ยอันตรายจริงเลยพีเนี่ยอันตรายจริงเลย กูบอกแล้วอันตรายมากเลย
บอล น่ากลัวสัตว์อ่ะโอ้ยบอลไปจับมือครูแก้วไหม
เหี้ยมึง
เพิ่งว่าเขาไปอยู่
ขอโทษนะครับ
การเป็นกำลังใจให้น้องมันไม่ใช่สิ่งที่ผิดโบ
ไม่ใช่
ผิดที่เป็นมึงไง
ผิดที่เป็นมึงอ่ะ
เอ้าอีกที
เธอเธอ เดินทางระวังด้วยนะคะ อย่าเดินเหม่อล่ะ รู้ใช่ไหมว่าแก้วเป็นห่วง
โอ้แม่งนี่นี่นี่ MV นี่แบบน่ากลัวมาก เหมือนยังกับ MVP เลยอะ
ก็บอกแล้ว ที่สุดในรุ่นแล้ว กูบอกเลยสามสองโอเค
สามสอง นี่รอบรอบสองใช่ไหมบอล
รอบสองแล้ว
ได้แค่สามรอบนะ
อ่าโอเค
อืม อ่ะ กดเลย
อยากกินบิงซูจังเลย ไปกินกับวิวได้ไหมคะ นะ
อืมเสียงอ้อนด้วย
นะ
อืม
เธอเธอ เดินทางระวังตัวด้วยนะคะ อย่าเดินเหมือเราอะเป็นห่วง
อื
เอ้ pattern เดียวกัน
pattern เดียวกันแต่ความรู้สึก
แต่ความน่ากลัวยังยังไม่เท่ากับ
อ่ามันต่างกันนิดนึง
ครูแก้ว ถ้าเป็นพ่อบ้านนี่ตาย
อ่ะ
นี่เที่ยงแล้วนะ หาอะไรกินได้แล้ว ถ้าไม่รู้จะกินอะไรอะแวะมาเบเกอรี่คัพเค้กนะครับ
เบเกอรี่คัพเค้กเบเกอรี่คัพเค้ก
อืม เค้ก ครับเค้กน้องเค้ก
ก็คัพเค้กคัพเค้กคัพเค้กเล่นมุกหน่อยแหม
ตัวเองวันนี้อยากกินอะไรเป็นพิเศษเปล่า เดี๋ยวเขาทำให้กินนะ ฝีมือเราเองไว้ใจได้เลย
เออโอเค แต่ถ้าคนที่เป็นโอชิอ่ะมันดีดาเรียบร้อยแล้ว
ล้มแล้วไอ้เหี้ยล้มแถวนี้แหละ
ขาเหลวเลยอ่ะ
นี่เขาพยายามทำเสียงหวานมากแล้วอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่นิว เดี๋ยวจะเปิดครูแก้วพอ
เปิดให้ได้สิ
เธอเธอ เดินระวังด้วยนะ อย่าเดินเหม่อล่ะ เราเป็นห่วง
อ๋อแต่คำว่าเป็นห่วงแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะ
อืม
pattern เดียวกัน ความน่ากลัวครูแก้วยังแบบเลเวลสูงอยู่ น่ากลัว
ที่ไม่พูดอะไรมากนี่คือแบบนั่งนั่งเสียอาการกันอยู่นะ
ไม่ออกอาการ ถ้าออกอาการเยอะนี่คือแบบตายแล้ว คือคำว่าตายออกเกิดขึ้น
มา ไปเล่นกีฬากันเถอะ ถึงเวลาแล้วเพื่อนๆเธอรออยู่นะจ๊ะ
อืมน้องฟอนนี่จะแนวออกไปเตะบอลเล่นกีฬา
อืม อืมอืม
กูว่ามันทำอะไรกับมึงไม่ได้เพราะมึงไม่เล่นกีฬา
แล้วมึงว่าไง
ก็มึงอ่ะกูเฉยๆ
<laughs>
เพราะกูเล่นกีฬาเป็นประจำอยู่แล้ว
อ่ะไปกดต่อ
วิวน้องฟอน
กลับบ้านได้แล้ว วันนี้ทำของโปรดเธอด้วยนะ รีบกลับมาทานเร็วๆล่ะ
ทุกๆคนลองนับ1ถึง8ดูสิคะ เพราะว่าหลังจากนี้เราจะก้าวไปด้วยกันนะ
อืม
มาอยู่มาอยู่มาอยู่โอเค
ไหนบอกว่าจะไม่ลืมไง ไปแต่งตัวเดี๋ยวนี้นะ
อืม
จะไปดูหนังไม่ทันแล้ว ไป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 
เออแก๊งดูหนังแก๊งดูหนัง
เออน้องนิ้งน้องนิ้งน้องนิ้งน่ารักนะ
หมดลาบอลต่อ
อีกอันหนึ่ง
น่าจะสุดท้ายใช่ไหม
โอ้สามห้าเลยเหรอวะ
โอ้โห
มันจะซ้ำอะไรกันขนาดนี้
มันซ้ำแบบไม่เกรงใจกูเลยอ่ะ มันซ้ำไม่เกรงใจกูเลยอ่ะอ่ะไม่เป็นไร
เราได้เหรียญมากลับมาเยอะ
มันก็ตอนนี้ก็มันก็ประมาณเนี้ย
อ่ะอ่ะกด
อ่ะกด
ไปห้องสมุดกันไหมติวข้อสอบกัน อาจจะช่วยให้คะแนนดีกว่าเดิมก็ได้นะ สู้ๆ
อื
ซื้อซื้อ
มติวข้อสอบกันสู้ๆโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
เห็นแล้ว
โอ้โห
ท้อเลยซ้ำขนาดนี้
ตัวเองดื่มกาแฟหน่อยไหมเอาแบบร้อนหรือแบบเย็นดี อืม ยังไงก็สู้ๆนะ งานเหลือนิดเดียวเองเนาะสู้ๆ
อืม
กูว่าอัดเสียงนี้ไว้นะ แล้วว่าวนให้วนอยู่หน้าบ้านอะว่ามันทำงานแล้วกินกาแฟทุกวัน
นี่นี่ชาสีส้มเขาซื้อมาให้ ดื่มสักหน่อยนะจะได้สดชื่น
สดชื่นสีส้ม
ชาสีส้ม อืม สดชื่นเลย
โอเคสดชื่น สดชื่น
กดนะ
นี่นี่เล่นเกมกันไหมเนี่ย เล่นคนเดียวไม่หนุกเลยอ่ะ มาเล่นเกมด้วยกันนะ
อืม
อืม กูกูเชื่อถ้าพ่อบ้านฟังอยู่เฮียทิ้งทุกอย่างนั่งเก็บกดเกมเลย
ดีดี กด กดเพิ่มอีกอันหนึ่งเอาครูแก้วได้ไหมเนี่ย
กอดกันกอดกัน วันนี้เหนื่อยมากเลยใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เขาจะเป็นกำลังใจให้เธอเอง สู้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 
โอ้ดุเหมือนกันนี่หว่า
นี่ว่าก่อนเฮียลองบอสเลยนี่ว่า
โอ้โห
ลองบอสเลยนี่ว่า
โอ้ดุเหมือนกันนี่หว่า
เฮียน้องก่อน
นี่เรียกได้ว่าถ้าเหนื่อยมานี่กลัวมันน่าจะหายเหนื่อย
บอลสุดท้ายละ
ไปสุดท้ายแล้วเหรอวะ
ความสนุกหมดแล้วบอลยังหมดหรือเปล่า เอาดูก่อนเป็นใคร
ช้อปปิ้งช้อปปิ้งไปช้อปปิ้งกันดีกว่า มีเสื้อผ้าสวยๆ ออกใหม่เพียบเลยไปด้วยกันนะ
สรุปแล้วเขาคือเซลล์ตรงใช่ไหมว่าน้องเขาแม่งแบบติดติดดีนะกูชอบอ่ะ
อืม เฮ้ย
กูแก้วไม่ออกเลย
อือ
เออพ่อมึงอะกูแก้วไม่ออกเลยมือลั่นอะบอลมือลั่น
เออกูนี่มือกูอยู่อย่างนี้เลยเนี่ย กูนี่นั่งม้วนอะไรอยู่แล้วเนี่ย
อุ้ยสามสามเองเว้ย
เออ ดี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 
กูแก้วกูแก้ว
กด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 
ได้กูแก้วก็พอแล้ว คุ้มหนุ่มแม่ออนยังไม่ได้เลย ก่อนก็โอเค
ไม่เป็นไร บอกแล้วรอบนี้ MVP เยอะไป
แม่งดูที่มือกูลั่นเลยจะกด เอาไว้กดกดเนย
ไปเตะฟุตบอลเหรอ อยากไปดูจัง ท่าทางจะทำคะแนนได้เยอะแน่ ๆ เลย
อื
โอ้ยคุณไก่
มคุณไก่คุณไก่
มันออกแนวแบบว่าเอ้ยอยากไปดูฟุตบอล
บอลจริงๆที่เรากดเนี่ยคือมึงจะฟังเสียงครูแก้วใช่ไหม
จะเตะบอลด้วย เออกดมาเลย
กูรู้ไอ้สัตว์
น่ะทำอะไรอ่ะทำกันบ้านยังเนี่ยมัวแต่เล่นเกมไม่ดีเลยนะ มาทำงานบ้านก่อนนะ เดี๋ยวเราช่วย
ตั้งไว้หน้าบ้านเลยนะ
กูว่ากูว่าเอาเสียงวนอะทำงานบ้านเดี๋ยวมันก็ถูบ้าน เหนื่อยไหมเดี๋ยวมันก็แพ็คของกูเชื่อ อันเนี้ยครบ
เออไป
กูว่าน้องกูขยันทำงานเลยหลังจากเนี้ย
วันนี้เรียนหนักมากเลยใช่ไหม ไม่เป็นไรนะ เรามาพยายามไปด้วยกันนะคะ สู้ๆ
อืม
อืม
สู้ครับ
สู้
เธอเธอ เดินทางระวังด้วยนะ อย่ามัวแต่คิดถึงเขา จนตกหลุมรักเขาอีกรอบล่ะ
บอล
พยายามนิ่งไม่ได้เลยวะ
กูเก็บไม่ได้อารมณ์อ่ะแม่ออนแม่งไปจับมือแม่ออนไหม
เคยไปจับมาครั้งหนึ่ง ดี
เออจับมือแม่ออนไหม
ดีจริง
จับแม่ออนไหม
เธอเธอ เดินทางระวังด้วยนะ
ๆจองกล้องดิ
อย่ามัวแต่คิดถึงเขา จนตกหลุมรักเขาอีกรอบล่ะ
ขอโทษครับขอโทษครับเฮียกูไม่กล้ากดแล้วแม่งอันตรายจริงเลย
กดดีเกียซื้อมาแล้ว
ฮัลโหลเธอ ยุ่งอยู่หรือเปล่า วันนี้เราจะชวนเธอไปทานข้าวตอนเย็นน่ะ ร้านโปรดเราเองไปนะไปนะ
เย็นนี้มีนัดกินข้าวนะพี่โบ
เฮียแม่กูแก้วแม่ออนนี่ MVP จริงๆว่ะ
คุ้มแล้วที่ซื้อมาเนี่ยกูบอกเลย
แต่แต่ก็ยังสู้วันแรกไม่ได้นะ
กอดกันกอดกัน วันนี้เหนื่อยมากเลยใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เราจะเป็นกำลังใจให้เธอเอง ละกันละกัน
เย
เอ้๊ะ
คุณไข่นี่สดใสดี
ถ้า ถ้าเป็นถ้าเป็นครูแก้วเขาว่ากอดกันกอดกันมึงว่าน่ากลัวไหม
โอ้ยตายแล้ว อย่าคิดดีโบ
ไม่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 
เออมันไม่นิว
วันนี้อยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ บอกมาได้เลยนะ เดี๋ยวคุณไข่จะทำให้ทานเอง
ความสนุกหมดแล้วบอล
โอ้ เออ
ฮัลโหล ยุ่งอยู่หรือเปล่า วันนี้จะชวนไปกินข้าวอ่ะ ร้านโปรดของตัวเองเลยนะ ไปเปล่ารออยู่นะ
เออ
กลัวแม่งขับมอเตอร์ไซค์หนีอะไรเหี้ยสำหรับเราอะเฉยๆไอคนที่โอชิเนี่ยทำไมฟังเนี่ยมันขี่มอเตอร์ไซค์ออกบ้านแล้วบอลอุ้ยมือลั่น
ใจเย็นพอพอพอ
โอ้ย
เจ้าอีกแล้ว
สักหน่อยอ่ะกูว่าครูแก้วแม่งมีตาย โอเคบอล
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ที่สะสมมาหมดแล้ว
โอ้ยชิบหาย
โอ้สามหก
ตายตายตายตามหกมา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 อันนี้หมดแล้วนะครับ อันนี้หมดจริง ๆ เดี๋ยวของน้องเนยเดี๋ยวค่อยว่ากันสัปดาห์หน้า <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนั้นเดี๋ยวค่อยแก้ไขหน้างานตรงนี้ เราก็นะ MVP เยอะเกินวันนี้
มันต้องกดจริงอะ
ไหน มีคนบอกว่าจะไม่ลืมไง ไปแต่งตัวเดี๋ยวนี้เลยนะ จะไปดูหนังไม่ทันแล้ว ไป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 เลย
ไปดูหนัง
ไปดูหนัง
รู้ใช่ไหมว่าท้องฟ้าสีฟ้า แต่อยากรู้ไหมนะหัวใจวิวสีอะไรเอ่ย
โอ้ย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 น่ากลัวนะ
อืม
โอ้ซ้ำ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 
ลาก่อย
เออกด
เล่นเกมกันไหม เนี่ยเล่นคนเดียวไม่สนุกเลยมาเล่นด้วยกันนะ
แล้วอ่อนอย่าไปเล่นกับกู
อืมไมล่าดีจริง
อ่าเล่น
เอ พรุ่งนี้ว่าจะไปวัด ไปทำบุญด้วยกัน จะได้กลับมาเจอกันอีก ดีไหมล่ะคะ
เอ๊
ลากหางได้ดีน้องดีไหมล่ะคะ
บอลไปจับมือน้องฟอนต์ดิ น้องเขาน่ารักนะคุณไปจับมาแล้ว
โอ้โหโอ้โหมึงเนี่ย
อืมมา สุดท้ายแล้วบอลความสนุกของเรา
หมดแล้วเหรอ
มันต้องหมดแล้วล่ะ ความสนุกมันต้องมีแค่นี้ละ
กด
โอเค
ทำงานเหนื่อยไหมคะ อย่าลืม save งานดีๆล่ะ เดี๋ยวจะไม่มีส่งเอานะ
อืมน้องนิกกี้
เออโอเค บอลเราต้องห้ามใจแล้ว เลิก
<laughs> แล้วทำไมจับมือกูไว้อะอาจจะไม่ได้พูดก็ได้
จบต้องสุดท้ายแล้วนะบอล
ทำงานเหนื่อยไหมคะ อย่าลืม save งานเก็บดีๆล่ะ เดี๋ยวจะไม่มีส่งเอานะ
อ่ะวันนี้ พอละ พอพอ
สรุป
พอละ พอละ พอละไม่ได้ วันนี้เราเสีย
เอามานี่มึงกูเอามานี่
วันนี้เราเสียหายไปเยอะมากเลย วันนี้มีใครบ้างครับบอลที่ได้มา ประมาณการวันนี้ โอ้วันนี้แบบเละเทะมากเลยบอล
มีน้องเค้กอะเนาะสามเสียง
น้องเค้กสั่งเสียงแล้วตอบมึงวางกูไม่กดแล้ว ให้กูดูบ้าง
นี่มึงดูจากกูมา
นี่ไงวางไว้ดิเออ
มีฟอนต์สามสี่เสียงเลยนะฟอนต์
ฟอนต์สี่ฟอนต์สี่
อืมไม่เลื่อนเลยว่ะ
แอปเขาดี
มือถือมึงห่วย
เออ มือถือห่วยแอปมันดี
เอาน้องจิ๊บมี
มึงอย่าว่า official เขาไอ้เหี้ย
เออ
โอ้โหแก้วกูแก้ว
ลองกดดูหน่อยดิสอง
กูแก้วอะไร เอางี้บอลหยุดก่อนอย่าเพิ่งเพิ่งเลื่อน
ปีอะ อะไร
ถ้าน้องเนยเราได้ครบ เรามากดครูแก้วต่อ
มันไม่ได้มันไม่ย้อนไง
เออชิบหายอ่ะบอลต่อต่อต่อ
มันไม่ย้อนไงโอ้โหนี่ไข่มุกนี่ก็มาซะสี่เลยนะต้องไปจับมือน้องเขาละ
เออไข่มุกสี่แล้วใครอีก
กอดหนึ่งไมล่าสาม
โอ้ขนาดกอดขนาดกอดหนึ่งนี้ยังแบบน่ากลัวเลย อ่ะไมล่าเท่าไหร่
สาม
สามอ่ะข้ามไปเลยเปิบ
มินมินยังไม่มาเลย
สัปดาห์หน้าไง โอ้โห มิวสิก
มิวสิกขาดเสียงหนึ่งได้สี่
ขาดเสียงเดียวสี่ นี่ใครเนี่ย มายูมายูได้สาม
อ่า
มายูสาม อืมน้ำใสข้ามนัทลินข้ามนิกกี้สามวันนี้นิกกี้สามเสียง
นี่นิกกี้ อืม
นิ้งสองเสียงนะครับ
นิ้ง
วันนี้
อ่อน เสียงหนึ่ง
ออนออมออนออนสองเสียง
สอง
ออนสองเสียง ออนสองเสียงแพนด้าครบว่ะ
แพนด้า ครบว่ะ
แพนด้าครบว่ะแพนด้าครบ หมดยัง
เป้ไม่ใช่ เควิววิว
นี่ไง วิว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 สี่วิวสี่วิวสี่อ่าจบละประมาณนี้
สี่
อ่าสำหรับวันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะก็สนุกสนานไปพี่บอลเสียอาการไปเละเทะขนาดวันนี้ วันนี้ MVP เยอะเหมือนกัน
ต้องยอมรับว่ากรุ๊ปสี่ใช่ไหม
กรุ๊ปสี่นี้ผมให้ให้
ถือว่าดูเดือดนะ
ดูเดือดมากกว่ากรุ๊ป A และ B ที่ผ่านมา
ถือว่าแบบโอ้โห group of death เลยนะกลุ่มนี้นะ แต่ต้องดูสัปดาห์หน้ามีอะไรนะมีเพิ่ม
คือคือใครดูอยู่นะ บอกให้เลยนะ คือไม่ใช่โอชิตัวเองอะแต่แต่ซื้อเก็บไว้อะ
ก็ได้อยู่ ซื้อเก็บไว้ได้
แม่ง group of death จริง
อยู่
ๆ
เผื่ออนาคตแบบเปิดเซิร์ฟเวอร์เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
คือ death death ความหมายความ death ของของพี่โบคืออะไรป่ะ death นี่คือแบบไอ้ที่สะสมมาหมดมากดในกลุ่มนี้หมดเลย คือจริง ๆ อยากได้เสียงน้องน้องแก้วนะครูแก้วครูแก้วอะไรนะกัดกันกัดกันอยากได้เนี่ยโอ้
ใช่ ไม่รู้มีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
มีมีมีมันเป็น pattern เดียวกัน
ไม่แน่เขาอาจจะไม่เลือก pattern นี้มาก็ได้ ยังไงถ้าเกิดได้เสียงครูแก้วเสียงอื่นก็ส่งมาให้ฟังกันหน่อยนะ <laughs> ทำไมต้องทำเสียงแบบนี้ด้วย
อยากได้เสียงครูแก้วอะ
ถ้ามีเสียงครูแก้วเสียงอื่นยังไงก็ลอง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 ส่งมาให้ฟังกันหน่อยแล้วกันนะครับอ่ะ
อ่าบอลแล้วบอลจะไปจับมือครูแก้วไหม
เดี๋ยวลองดูสักครั้งหนึ่งแล้วกัน
เฮ้ยอย่างแรกเลยนะครับ ก็กด subscribe นะครับวันนี้
กด subscribe นะครับ ติดตามเราด้วยนะครับ
กดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนนะครับ แล้วอะไรต่อครับบอล
อ่าไม่พลาดตอนต่อไปของเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมนะเพจของเรานะครับ ตอนนี้นะก็ Spirit Toy and Model นะครับ ตอนนี้อาจเปลี่ยนชื่อเพจหลักแล้วนิดนึง ก็จะขายเกี่ยวกับกันดั้มนะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับ6โมงเย็นถึง4ทุ่มวันศุกร์นะครับ มีประมูลไลฟ์สดประมูลนะครับอ่าแล้วก็ส่วนของช่อง Channel เรา Spirit Toy Channel นะครับ ก็แน่นอนจะพูดคุยกันเกี่ยวกับของเราเนี่ยแหละ แล้วก็อาจจะมีอ่าซื้อขายค้านะครับ
BNK แล้วก็มีค่ะ
ก็จะมีมาขายนะครับ เรื่อยๆนะ ลองดูแล้วแต่ว่าเฮ้ยเราหาอะไรมาให้ลูกเพจเราได้บ้างลองดูนะครับยังไงฝากไปกดติดตามด้วยนะครับ
โอเค
ขอบคุณมาก
ครับสำหรับวันนี้ก็สนุกสนานมากๆพอแล้ว เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
ดีครับ บ๊ายบาย